ของคุณจงเป็นของฉันซะ
You have been defeated.
ตอนนี้เราเชื่อมสัมพันธ์แห่งเลือดกันแล้วนะ อะไรที่ ครั้งหนึ่ง ฉันเคยมีครอบครัว เลือดของคุณจงเป็นของฉันซะ
Ultimate.
ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ ไปกันเถอะ